แป๊บนะ รอแม่แป๊บ มูถึงเวลาแล้วครับดู FC กำลังอ้อนวอน ถึงเวลาเข้าห้องน้ำก็แล้วแป๊บเดียวนั่นก่อยแม่แป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวไปดู น้องๆหลานๆกินข้าวกันหรือยัง สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดีย Channel นะครับผมนะตะเกียวกับข้าวให้เด็กๆกินนะครับ นี่ อะไรเผลอแป๊บเดียวแยกกะละมังข้าวกันแล้วเหรอสลับที่กันหรือเปล่านั่นน่ะอะ ดูครับ เอากินกันเข้าไป สลับที่เอาเร็วมีขาวกินเร็ว เอากิน กินกินเอานู่นน้องกินแล้วนั่นหญิงเล็กนู่นแม่ดีดีกินแล้วเร็วกินเร็ว เอากินเร็วน้องกินเร็วกิน รอดอ่ะ หมดยังโอ้โหบนรอดกิน แป๊บเดียวเกลี้ยงเลย เยอะนะครับ กินเต็มที่ ดูพุงครับ ดูพุง <laughs> อิ่มยังรอด ฮะ เอาวน <laughs> เอาหมีมาสลับกันวนกันอยู่อย่างนี้แหละ วนกัน ดูพุงครับ รอดอิ่มยัง อิ่มแล้วมั้งครับสงสัยปวดเอดูพุงดูพุง ดูพุง หญิงเล็กยังไม่อิ่มเหรอ วนกันนะวนกันนะ อันแยกคนละที่กันแล้วอ่ะยังวนกันอีกเนาะ <laughs> วนกันไม่ต้องห่วงครับ เอา เอา <laughs> หญิงเล็ก ไปไหลของพี่บุญรอดหมดแล้ว บุญรอดกินหมดแล้ว โอ้โห ดูครับสุดยอด นี่ของตัวเองเหลือเยอะแยะนี่มากินเร็ว เอาดีๆต่อ ปวดเออแล้วครับสงสัยเอากินเร็วกิน น้ำก็เป็นน้ำตั้งนะครับผมเนาะไม่ค่อยอยากให้เขากินน้ำบาดาลเท่าไรนะครับตะกอน เอากินเร็วกินกิน เลือไม่เป็นไรครับเลือไก่มีครับ เหลือเอาไว้ให้ไก่ เอากินต่อไหม เอาโอเคครับเดี๋ยวให้เด็กๆ อะไรมันรอดเปิดครับเขาจะไม่ค่อยตีนอนนะครับ แต่ปล่อยไม่ได้ครับผมบอกโซ่ ขึ้นสนิมหมดแล้วโรงเรียนไม่อยากจะหลามนะครับ โซ่เขานะครับ ไม่อยากจะล่ามเขา ไม่ได้เข้าเมืองกับเดี๋ยวคอยซื้อโซ่ไหมนะครับ แล้ว <laughs> ทุกที่แล้วครับ นี่ใช่ดีที่จริงนะครับเขาจะไม่อึดในที่นอน แต่อันนี้ไปไม่ได้ อิ่มกันแล้วนะครับ เอา ในนั้นแหละลูก <laughs> กินน้ำ ไม่เป็นไรครับลุงเดียวทำความสะอาดของทุกวันนะครับ นี่ สายยางนะครับต่อเรียบร้อยนะครับ ไม่ประมาทครับ นั่นเสียงรถเกี่ยวข้าวนะครับ FC เสียงรถเกี่ยวเดบนรถ ไปไหนอะไปไหนอะ ดูรถเกี่ยวข้าวไม่ไปไม่ไป เดี๋ยว นู่นครับเขาเกี่ยวข้าวกันนะครับพี่นะเห็นไฟ รถเกี่ยวข้าวเริ่มทำงานแล้วนะครับผมเนาะ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับผม ดีนอนแล้วเหรอ หืม ดี <laughs> ดี หลับ หลับแล้ว อิ่มแล้วนอนเลยอ่ะ หมดแรงเหรอวันนี้หนีเที่ยวทั้งวันนะ ไปออกไปเล่นทั้งวัน หืม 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 นอนพักผ่อนเดี๋ยวกลับจาก พาพี่หมูไปธุระส่วนตัวเสร็จเดี๋ยวเรา มากั้นลมให้นะครับอากาศไม่เย็นนะครับแต่ลมพัด อากาศช่วยพอดีครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่องลุงเดีย Channel ด้วยนะครับผมเนาะพันหางนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราพาหมูอ้วนไป ทำธุระแป๊บหนึ่งส่วนตัวของหมูอ้วนถึงเวลาแล้วโอ้ยลูกหมูคอยนานแล้วโอ้อยากไปแล้วอยากไปแล้วอ่ะ อะอยากไปแล้วแม่เสร็จยังอ่ะแม่เสร็จยังอ่ะ บอกแม่เดี๋ยวเออนู่นแม่มาแล้ว แม่เสร็จแล้วอ่ะ อะ นู่นแม่เสร็จแล้วไป โอ้ยน่าสงสารโอ้ยถึงเวลาแล้วนี่
แป๊บเดียว
อะ
จับมือ
อะ อืม
จับมือ
อืม
ไหนมือมา มือ ไหนมือ
อืม
เดี๋ยวแป๊บเดียว
อืม โอเค สำหรับคืนนี้นะครับ ให้ฟรีทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีนะครับผมนะ ร่ำรวยสุขภาพนะครับผมร่ำรวยความสุขและการเงินทองจะตามมาครับขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับผม คุณนายราตรีสวัสดิ์ FC ของน้องหมูด้วย ดีครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมหมูอยากไปแล้ว